เจริญสุขญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็กลับมาพบกับสาธุชนอีกเช่นเคยเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ญาติโยมสาธุชนกำลังขาด กำลังใจในการประกอบสัมมาอาชีพ ทางหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น ก็ได้แนะนำสั่งสอนให้สาธุชนญาติโยมให้รู้จักแสวงหาความสบายอกสบายใจ เช่นการบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนา มีการให้ทาน การเสียสละการบริจาค และการรักษาศีล คือควบคุมข้อปฏิบัติทางกายกับวาจาให้เรียบร้อย ปราศจากโทษ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญก็คือการเจริญภาวนาสมาธิ ทำให้จิตใจสงบระงับปราศจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกลั้นปัญญา วันนี้รายการธรรมะสู่สันติจะขอนำท่านสาธุชนเข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เริ่มต้นด้วยการให้ทานการเสียสละการบริจาค ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโล ได้บรรยายธรรมะเรื่องนี้ไว้เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียว ในเรื่องของหลัก การทำบุญในทางพระพุทธศาสนา จึงขอเชิญท่านสาธุชนมาตั้งใจสดับรับฟังธรรมะ ในเรื่องหลักของการทำบุญโดยพร้อมกัน
บุคคลที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานได้นั้น สิ่งหนึ่งจะต้องคำนึงถึง คือ เอ่อ บารมี การสร้างบารมีเอ่อ บารมีนั้นเกิดแต่บุญ ต้องว่าให้เข้าใจวันนี้จะพูดเรื่องบุญบารมีให้ท่านทั้งหลายทราบ บุญคืออะไร บุญก็คือ เครื่อง กำจัด เครื่องชำระ บาปอกุศล หรือ ธรรมะภาคดำ ภาคกลางๆให้หมดไปจากจิตใจ จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้นจึงใส สะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสว่าง ตรงกับพระบาลีว่าธัมโมปทีโป จริงอยู่พูดในฐานะนักปริยัติเขาก็ว่าธรรมะนั้นเปรียบอุปมา หรือปัญญานั้น เปรียบอุปมาได้ดังแสงสว่างธัมโมปทีโปธรรมะนั้นเปรียบได้ดังแสงสว่าง หรือเหมือนแสงสว่าง แต่จริงๆแล้ว จิตใจของผู้ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นั้น ทั้งใสทั้งสะอาดบริสุทธิ์แล้วสว่างจริงๆด้วย ถ้าปฏิบัติธรรมตามแนววิชาธรรมกายแล้วก็เห็น ถ้าถึงจุดที่ควรเห็นแล้วก็เห็น เข้าถึงธรรมกายแล้วเป็นอันเห็นเลย และธรรมชาตินี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ศูนย์กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมของท่าน นั่นเอง เห็นเป็นลักษณะดวงสำหรับผู้ที่ปฏิบัติได้ถึงธรรมกายหรือก่อนจะถึงธรรมกาย เข้าถึงดวงปฐมมรรคก็จะเห็นเป็นดวง บางท่านอาจจะสงสัยทำไมถึงเป็นดวงทำไมไม่เป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม ธรรมชาติใด ที่เป็นเองนั้น โดยไม่มีอะไรปรุงแต่ง โดยไม่มีธรรมชาติมนุษย์ปรุงแต่งให้สังเกตดูจะมีลักษณะกลม มีลักษณะกลมเป็นธรรมชาติ เป็นอย่างนั้น จึงไม่เป็นโยไม่เป็นเยกลมทีเดียว แล้วก็ใสสะอาดบริสุทธิ์ แปลว่าเป็นธรรมชาติเครื่องชำระจิตใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองคือกิเลส นี่คือ ธรรมชาติของบุญกุศล อยู่ที่ไหนอยู่ที่ศูนย์กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายของแต่ละกายที่จิตใจใสสะอาด และนี้เองเฉพาะ ที่เป็นบุญ เป็นกุศลสำหรับมนุษย์สำหรับความเป็นมนุษย์เลยเรียกว่ามนุษยธรรม บุญนี้มีอะไรบ้าง กล่าวโดยย่อมีสามอย่าง บุญจากทานกุศลการบริจาคทานอย่างหนึ่ง ศีลกุศลการรักษาศีลอย่างหนึ่ง ภาวนากุศล การพัฒนาจิตใจโดยการทำสมาธิ ให้ จิตใจนั้นปลอดจากกิเลสนิวรณ์ แล้วก็เจริญปัญญา เพื่อกำจัดความไม่รู้ เรียกว่าการเจริญภาวนา นี่กล่าวโดยย่อทานศีลภาวนา แต่ถ้ากล่าวโดยละเอียดแล้วคุณความดีทั้งหลายที่เราทำขึ้นนั้นแหละ ชื่อว่าบุญ เป็นเครื่องกำจัดบาปอกุศล ยกตัวอย่างเช่นทานการให้การบริจาค ท่านบริจาคทรัพย์สิน บริจาคความสุขส่วนตัวเสียสละเวลา เพื่อประโยชน์แก่คนอื่น หรือแก่สาธารณประโยชน์ ก็เป็นธรรมชาติเครื่องกำจัดความตระหนี่เหนียวแน่นเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตนเห็นแก่พวกพ้องญาติมิตรหมู่เหล่า นี่แหละที่ว่า บุญนั้นเป็นธรรมชาติกำจัด กิเลสเครื่องเศร้าหมองออกจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นทานกุศลจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่ง เมื่อ แก่กล้าเข้า เป็นบุญเป็นกุศลที่แก่กล้าเข้า ก็จะกลั่นตัวเองเป็นบารมี ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางกายเรานั่นแหละ บุญกุศล ที่ทำให้ ดวงบุญเนี่ย ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมเนี่ยโตขึ้นโตขึ้นหนึ่งคืบ จะกลั่น เมื่อแก่กล้าเข้าจะกลั่นเป็นบารมีได้หนึ่งองคุลีมือ ใสละเอียดไปยิ่งกว่าบุญ ความดีที่แก่กล้าระดับบารมี ค่อยๆเจริญขึ้น จนโตหนึ่งคืบเจ้าของ จะกลั่นตัวเองเป็นอุปบารมีได้หนึ่งองคุลีมือ แล้วก็อุปบารมีนั่นเอง แก่กล้าหนักเข้า ก็จะกลั่นตัวเองเป็นปรมัตถบารมีได้หนึ่งองคุลีมือ ปรมัตถบารมีของท่านผู้ใดเต็มส่วนหนึ่งคืบ และ เกื้อหนุนยังให้บารมีอื่นๆอีกเก้าข้อ คือทานบารมีก็ต่อไปก็เป็นศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีทั้งสิบข้อเนี่ย เต็มส่วน ปรมัตถบารมีเต็มส่วนได้หนึ่งคืบ ของผู้เป็นเจ้าของ ผู้นั้นมีสิทธิ์ มีโอกาส มีพลังพอที่จะบรรลุ มรรคผลนิพพานได้ รวมเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ เพราะฉะนั้นทานบารมีจึงเป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลาย ก็อย่าพึงละเลย อาตมาได้กล่าวณบัดนี้ว่า ว่าทานบารมีเมื่อกี้นั้นหมายถึงการให้การบริจาคเสียสละทรัพย์สินสิ่งของ ส่วนตัวเอง สละเวลา กินความต่อไปสละความสุข สละวิทยาการความรู้ความสามารถสติปัญญาของเราเอง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปอีก ถึงให้ทำเป็นทาน ที่พูดผ่านมาเมื่อกี้ ประมวลรวมว่าอามิสทาน ทานมีลักษณะเป็นของเป็นสิ่งของ แต่ช่วงต่อการเริ่มเสียสละวิทยาการความรู้เริ่มเป็นธรรมทานแล้ว เป็นธรรมทาน และธรรมทานที่แน่ที่สุด ก็คือสั่งสอนผู้อื่น ด้วย พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว นำผู้อื่น ให้เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นี่เริ่มเป็นการให้ธรรมเป็นทาน และ มากเข้ามากเข้า ปฏิบัติตน ชำระกิเลสของตน ให้หมดไปจากจิตสันดานนี่ก็เป็นธรรมทาน คือเราเสียสละธรรมะภาคดำ ภาคกลางๆให้หมดไปจากจิตสันดานของเรา นี่ก็เป็นธรรมทานเหมือนกันสูงยิ่งไปกว่าเดิมอีก และปฏิบัติตนดำรงตน อยู่ในฐานะของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือรองลงมาในฐานะ ของผู้ที่กำลังกำจัดขัดเกลากิเลส ออกจากจิตสันดาน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยบาทพระพุทธองค์ ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น อันนี้ก็เป็นธรรมทานที่เลิศยิ่งไปกว่า เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าทานกุศลข้อเดียวนั้น มีความกว้าง ตั้งแต่เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อสละความเห็นแก่ตัว สละความโลภ ความยึดมั่นถือมั่น อยู่ในสิ่งที่จริงๆแล้วไม่ได้จีรังยั่งยืน ไม่เป็นสาระประโยชน์ สละเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สละให้ลูกหลาน คนใกล้ชิดของเราก็เป็นทานเหมือนกัน ก็ได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งแต่สละให้ผู้อื่น ที่ไม่ใช่ลูกหลานของเราโดยตรง สำหรับผู้ที่มีเงินเหลือเฟือหรือทรัพย์สินเหลือเฟือนะนะ ให้เป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัทอื่น ให้มีลักษณะกลมเกลียวไปเป็นทานกุศล เป็นธรรมทาน ยิ่งเป็นอานิสงส์มาก ยิ่งเป็นอานิสงส์มาก นี่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นมันสละความเห็นแก่ตัวเพราะความเห็นแก่ตัวนี่ไม่ใช่เฉพาะตัวนะ มันเห็นแก่บุตร ภรรยาครอบครัว สามีลูกหลาน นี่ก็ยังเป็นความเห็นแก่ตัวอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าผู้ที่มีทรัพย์แล้วไม่ให้แม้แต่ลูกหลาน จนตัวตายแต่นี้ก็ลูกหลานก็เอากันใหญ่เลย ตัวก็ไม่ได้ประโยชน์ลูกหลานก็ยุ่ง ไปจนถึงผู้ที่สละอย่างเป็นระเบียบ ไปจนถึงสุดท้ายก็สละเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะ อันนั้นเป็นทานเบื้องสูง นี่อย่างนี้ อาตมาจึง ใคร่กล่าวถึงธรรมถึงทานกุศลว่าเป็นของเยี่ยม แต่เยี่ยมยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ตั้งแต่อามิสทานเป็นธรรมทาน และทานนี้เองเมื่อแก่กล้ามากเข้าจะกล้าเสียสละ สละอย่างไรสละตั้งแต่สละครอบครัว ห่างจากครอบครัวไปปฏิบัติธรรมแม้ท่านทั้งหลายมาทำ กิจ อันสูงสุดของท่านณบัดนี้ก็แปลว่าเราสละครอบครัวห่างออกมา ครอบครัวจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าท่านยังจิตใจห่วงกังวลผูกยึดอยู่นั่นสละยังมาไม่หมด จิตใจท่านก็ยังมีธรรมชาติที่เป็นฝ่าย บาปอกุศลคืออุปทานซึ่งเป็นเหตุให้เกิดภพเกิดชาติ อยู่ แต่ก็ยังดีอุตส่าห์มา แต่ถ้าใครมาแล้วใจเอาละฉันจะเสียสละแล้วครับสองสามสี่ชั่วโมงนี้ หรือแม้ชั่วนั่งธรรมะเพียงครึ่งชั่วโมงนี้ ให้ความวิตกกังวลห่วงใยทั้งหลายขาดจากใจ นี่เป็นธรรมทานอันเยี่ยม ปรากฏในจิตใจของท่าน สะอาดบริสุทธิ์ถึงขั้นตัดภพตัดชาติ ย่นภพย่นชาติให้สั้นเข้า สั้นเข้าไปไหนถึงนิพพานเร็ว ใจหยุดเร็ว นี่แหละ ถ้าคนวางไม่หมดใจไม่หยุด ใจไม่หยุดไม่ถึงธรรม ถึงธรรมด้วยการอ่านการจำนั่นด้วยสัญญา แต่ถ้าถึงธรรมด้วยใจหยุดใจนิ่ง ถึงด้วยใจ ถึงด้วยใจแล้วถ้าหยุดในหยุดกลางของหยุดต่อไป ถึงนิพพานได้ ถึงธรรมกายแล้วละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปหยุดนิ่งเข้าไปแล้วถึงนิพพานได้ นี่ทานกุศลดีอย่างนี้ และทานกุศลนี้จะเป็นพื้นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะมีอานิสงส์ติดตามให้ผลแก่ท่านไปทุกภพทุกชาติไม่สูญเปล่านะ ไม่สูญเปล่า แต่ถ้าท่านเก็บอันนี้อาตมาไม่ได้ชักชวน เอ่อให้ท่านมาทำบุญอะไรหมดนะ ถ้าทรัพย์สมบัติถูกเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็สูญเปล่า เราตายไปเอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราให้ประโยชน์แก่สาธารณะเป็นบุญเป็นกุศลทับทวีขึ้นเป็นบารมีเป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีแก่เราให้แก่กล้าเราจะกล้าเสียสละต่อไปได้ถึงเสียสละอวัยวะ ชีเลือดเนื้อและต่อไปถึงแม้ชีวิตก็สละได้ และความที่สามารถสละชีวิตเลือดเนื้อบุตรภรรยาข้าทาส ได้นั่นเองคือปรมัตถบารมี นี่ว่าเฉพาะทานกุศลอย่างเดียวที่จะพัฒนาขึ้นเป็นทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี บารมีทั้งหลายสิบข้อเต็มส่วน ถึงปรมัตถบารมีนั่นแล้ว ผู้หวังเพียงปกติสาวกก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุอรหัตผลได้ แต่ผู้ที่ปรารถนาสูงกว่านั้นบารมีก็ต้องทำมากกว่านั้น เพราะฉะนั้น ทานกุศลนี้เป็นเรื่องดี และเป็นพื้นฐานให้ท่าน รักษาศีลได้สะดวก เพราะอะไร เพราะติดตามให้ผล เป็นโลกียทรัพย์ให้ท่านไม่เดือดร้อน ท่านสามารถจะรักษาศีลได้โดยไม่ต้องวิตกกังวลมาก จะสังเกตว่าผู้ที่มานั่งธรรมะไม่ได้นั้นปัจจัยหนึ่ง คือ ชีวิตประจำวันนั้นมันต้องร้อนรุ่ม มันต้องคิดมันต้องทำอยู่แต่การทำมาหาเลี้ยงชีพ ถ้าพอมีฐานะปานกลางก็มาได้ ฐานะน้อยหน่อยแต่ภาระน้อยก็มาได้ แต่ถ้า มันเดือดร้อนไปทั่วแล้วมาไม่ได้ มารักษาศีลเจริญภาวนามาทำความดีนี่มันไม่ได้ทั้งๆ ทที่ใจอยากทำ และแม้บวชเป็นสงฆ์ไปแล้ว ปฏิบัติธรรมต่อไป ถ้าท่านทำทานบารมีมาดี ก็จะส่งผลเป็นปัจจัยสีให้ท่าน มีใช้ พอเหมาะแก่อัตภาพ ให้ท่านสามารถปฏิบัติไปถึงมรรคผลนิพพานได้สะดวก แต่ถ้าหากท่านมีจิตศรัทธาที่จะสร้างบารมีสูงกว่านั้น เช่นเป็นอิสีติมหาสาวกอัครสาวก พุทธอุปถากพุทธบิดามารดาเป็นต้น หรือสูงขึ้นไปเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ทานบารมีของท่านที่ทำไว้ด้วยดีแล้วนั้นจะติดตามให้ผลให้ท่านสามารถสร้าง บำเพ็ญบารมีที่สูงขึ้นไปกว้างไกลออกไปตามฐานะของท่านได้ ทุกภพทุกชาติจะสังเกตว่าบางท่านบวชเป็นพระสงฆ์ ออกธุดงค์ เข้าป่าไปไปลึกไปลึกไปอดข้าว อด เพราะทานบารมีน้อย ถ้าทานบารมีมาก ไปตรงไหนอ๋อคนเขาก็เข้าใจว่าเออนี่เราทำความดีเขาก็อยากทำบุญทำกุศลด้วย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทานบารมีนี้จะบอกทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง และจะเป็นเครื่อง รองรับเราให้ปฏิบัติความดีได้ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นทานบารมีนั้นพึงทำและทำนั้นบางท่านบอกว่าเออ มีแต่การบอกบุญไปหมด จนเบื่อเต็มที ท่านพิจารณาเอาว่าควรจะทำ ทานอะไร ที่ไหน อย่างไรกับใคร ตามฐานะตามกำลังของเรา จึงจะได้ผลดีที่สุด อ้าวทีนี้บางคนมีข้ออีกแล้วว่าอย่างนั้นก็ต้องเลือกทำ เลือกทำยังไม่ใช่บุญแท้ อันนี้อาตมาฝากไว้ ว่าเรา มีฐานะน้อย มันก็ต้องเลือกทำเหมือนเรามีพืชพันธุ์น้อย ที่จะเพาะปลูก ก็ต้องเลือกดินเนี่ย ถ้าว่าจะปลูกตรงไหนก็ได้ มันก็อาจจะได้ผลน้อยไม่พอจับจ่ายใช้สอย แต่ถ้าเลือกดินดินดีมันก็ให้ผลดีเรามีพันธุ์น้อย มีทุนน้อย มันก็พอใช้ได้ หรือดีขึ้นให้เราเพียงพอเหล่านี้เป็นต้น จะถือว่าเราเลือกเป็นการมีกิเลส แต่อาตมาว่ามีปัญญา เพราะทั้งสิ้นทั้งปวงเบ็ดเสร็จแล้วต้องใช้ปัญญา ปัญญาเจริญขึ้นไปแล้วถึงไหนถึงว่าแม้เราไม่มีเงินสักบาทเดียวก็ทำบุญได้ ทำอย่างไร ชักจูงผู้ที่ยังไม่มี จิตศรัทธาในทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลให้เขามาศรัทธา โดยสัมมาทิฏฐิ ชักจูงชักนำเขา เราก็ได้บุญ และเขาทำบุญเขาอนุโมทนาเขาทำบุญเราอนุโมทนากับเขาเราก็ได้บุญ ใจเราก็สะอาดตามคนอื่นไปด้วย คนเห็นความดีว่าเป็นความดีคือคนดี นี่แหละคือผลหรืออานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญ บางคนขอทำคนเดียวไม่อยากบอกใคร ก็ดีเหมือนกันเจริญคนเดียว เจริญคนเดียว แต่บางคนบอกเออทำบุญแล้วให้คนอื่นรู้ด้วย เขาจะได้อนุโมทนาบุญกันคนนี้จะมีบริวารสมบัติเพิ่ม เป็นธรรมดา บุญก็ต่อบุญใจก็ต่อใจอย่างนี้นะโยมนะเพราะฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่าเออ ถ้าใครมีจิตศรัทธาจะเอาโปสเตอร์ ก็ดี เอาอะไรหรือบอกกล่าวกันให้มาปฏิบัติธรรมหรือไปปฏิบัติในที่ที่ เราจัดขึ้นไว้ สำหรับให้ปฏิบัติธรรมรักษา นะท่านก็ได้บุญ นี่แหละและบุญใหญ่ด้วย บุญมากด้วยไม่น้อยเลยเอาล่ะ วันนี้อาตมาก็พากล่าว ให้เข้าใจถึงทานกุศล ก็ต่อแต่นี้ไปก็พอเหมาะกับเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะได้ รักษาศีล รับศีลนะ แล้วก็นั่งเจริญภาวนาแล้วเราจะได้ถวายสังฆทานกัน
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาในสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด ขอเชิญกราบนมัสการพระประธานพุทธชัยมงคล และพระคู่บารมีพระประธานที่ประดิษฐานณอุโบสถวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และเชิญชมนิทรรศการพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญอีกมากมาย การบูชาในสิ่งที่ควรบูชา ย่อมนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิเศษเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เปิดโอกาสให้สาธุชนกราบนมัสการอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เดือดร้อนมีทุกข์ใจ เข้าวัดไซกราบพระพุทธชัยมงคล ที่ญาติโยมได้รับฟังจบลงไปเมื่อครู่นั้นก็เป็นสารธรรมจาก หลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลในเรื่อง หลักของการทำบุญหรือการบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนาในข้อ ทานกุศล หลวงพ่อท่านได้อธิบายทั้งในส่วนของ ทานที่เป็น อามิสทาน ทานด้วยวัตถุสิ่งของ และยังสูงขึ้นไปจนถึงธรรมทาน ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทานซึ่งเลิศกว่า การให้ทานทั้งปวงดังมีพระพุทธพจน์ พระบาลีรับรองว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานนั้น ชนะการให้ทั้งปวง สาธุชนก็คงได้รับสารธรรมจากหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลพอที่จะได้นำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมแก่ฐานะแก่โอกาส เพราะการทำทานหลวงพ่อท่านได้บอกแล้วว่าไม่เฉพาะจะต้องเสียสละ วัตถุสิ่งของปัจจัยเงินทองเสมอไปถ้าเรามีปัญญาสักอย่างเรารู้หลักของการทำบุญแล้วก็สามารถประพฤติปฏิบัติ ธรรมทานก็ได้หรือ อภัยทานก็ได้ เหล่านั้นคือสารธรรมจาก ธรรมะสู่สันติในวันนี้นำมาฝากท่านสาธุชน สำหรับรายการธรรมะสู่สันติในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากภัยพิบัติโรคาพาธทั้งปวง เป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกิจการงานโดยชอบทั้งปวง สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติ ตลอดกาลละนานเทอญเจริญพร